โอ้ยโอ้ยบอยเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเอ้ยบอยอยู่ไหน เอานี่บอยดิเอาบอยแล้วอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เหมือนกูรู้อ่ะ
อ้าว แล้วกูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
เอามึงถามกูแล้วเหมือนกูรู้อ่ะ
ทบทวนความจำแป๊บอ๋อเราอยู่กันในเกม Squid Game ไง อ๋อที่เราไปลงแข่งมาบอยจำไม่ได้หรอที่ชิงเงินรางวัลสี่ล้านวอนสี่หมื่นล้านวอนอ่ะ
สี่หมื่นล้านเองเหรอ
ใช่
โอ้ยไปที่บ้านกูเยอะกว่านั้นอ่ะ
ถ้าใครชนะเราจะได้สี่หมื่นล้านวอนนะคือนี่เขาต่อแถวกันอยู่อะมาต่อแถวแล้วต่อแถวเร็วเฮ้ยเราจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหคนเยอะจังเลยเนี่ยแล้ว Squid Game มันคืออะไรมึงรู้ไหมเนี่ย
เหมือนกูรู้อ่ะ
อ้าวรู้อะไรบ้างเนี่ยว่าไปคุยแล้วเฮ้ยรัดคิวบ้างเลยบอยรัดคิวมารัดคิวมารัดได้แล้ว
ไอ้เอโอทีที่จะไปดีรัดคิวโอรัดคิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรัดตรงมาเลยเหรอ แล้วเข้ามาต่อแถวกันทำไมวะเนี่ยเฮ้ยบอยเราโดนพาไปที่ไหนเนี่ยนั่น
อยู่ที่ไหน
นั่นตัวอะไรน่ะเฮ้ยไหนลองถามคนข้างๆนี่เฮ้ยคุณนั่นคืออะไรอ่ะน่าจะต้องให้คุยตอนนี้มันพูดเล่นไรนะจริงเหรอครับเอาเราไม่เป็นสุดเหรอบอยเฮ้ย
มึงมึงบ้าเปล่ามึงคนคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วอะไรอ่ะกี่ไลก็คือวิ่งได้เขาบอกอะไรไรให้อยู่นะบอยไอ้บอยไอ้
มึง
เฮ้ยมีคนตายบอย
มึงมาตายไอ้ที
แย่แล้วไอ้เอ้ยกี่ไลแล้วบอยไปแล้วไปแล้วบอยไอ้ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยตาย
มึงมาตายจากบ้านเลย
เราเราจะรอดไหมเนี่ยแย่แล้ว เอ้ยอย่ามานะไอ้ตุ๊กตาผีเด็กมาไอ้กูแตก
แล้วทำไมมันมันไม่มีมันไม่ตาย
แล้วตายพร้อมกันนี่นะเอา เฮ้ยบอยทำไมมีเลขที่ตัวด้วยอ่ะกูเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองอ่ะมึงเลขอะไรอ่ะ
กูมองไม่เลข
มึงต่อกระบอกก่อนสิวะเฮ้ย
เออไม่ได้
โอ้โหแล้วคนอื่นเขาเลขอะไรกันบ้างเนี่ยสี่ศูนย์สามกูหนึ่งสองสองกูว่าหวยก็เลยออกหนึ่งสองสองเฮ้ยบอยมีเลขด้วยดิเฮ้ยหน้าเต็มเลยบอยเราต้องไปประตูนะบอยเร็วเร็วเร็วเอา
เลขเลขกูเป็นความลับจริงๆอ่ะ ไหน เลขกูสามสองศูนย์
เฮ้ยเราต้องไปประตูนะเร็วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โหใครไปช้าตายใช่ไหมเนี่ยผู้คุมเกมโห
อะไรอ่ะ เอ้ยไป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 
คนนี้คือผู้คุมเกมแล้วก็ถือปืนด้วยเร็ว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 
โอ้ยไอ้พวกนี้มันถือปืนไอ้พวกนี้อะไรวะเนี่ย
เร็ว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 ใครถึงก่อนชนะอย่างนี้เหรอไม่น่าใช่
บ้าเลย
เขาบอกว่านี่ที่เราแบบจะไปทางเกมแรกทุกคน
ไม่น่าจอมืดจึดเลย
ก็เราอยู่ในห้องไง
ห้องอะไรวะ
เอามันจะมีห้องอะไรก็มีห้องอ่ะอย่าพูดว่าห้องเลยล่ะเดี๋ยวนะนั่นนั่นมันอะไรนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ เอ้า
นี่มันเกมเดิมนี่บอยมาถือว่าแก้มืออย่าพ่ายล่ะ เอ้ยกี่ไรแล้วบอยเอ้ยวิ่ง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 ไอ้เล่นไรไอ้โอ้โอ้
อ้า มัน
แย่แล้วกี่ไรกี่ไร ไอ้ โอ้โห
อ้า
กลัวจังเลยบอยกี่ไรไอ้ ไอ้โอ้บอยไม่นะบอย
เอ้าแล้วแตก
บอยไม่เหรอ กลัวเลยเลยขาสั่นแล้ว
ฝาก
กี่ไรกี่ไร
ฝากที่ ฝากฝากที่เพื่อน
ไอ้ ให้กำลังใจกูหน่อย
สู้ๆเพื่อนกูตายแล้ว
กี่ไรกี่ไรกี่ไรอย่าหันมาเลยเด็กผีอีเด็กผีไอ้ พนักงานกูเตะ เฮ้ยอย่าหันกลับไปอ้าว โอ้โหคนหลังใต้เปี้ยม
มึงไปก่อหลังใครอ่ะ
กูก่อหลังเออวะกูก่อหลังก็จูบหลังกัน หันกลับไปสิเด็กผี อ่ะต่อต่อให้เลยเดินต่อให้เลยอ่ะต่อเดินชิวๆเลยไม่กลัวหรอก
เออ
ไหนหันมาดิเก่งอ้าว เดี๋ยวนะอีเด็กผีเดี๋ยวมึงโดนกูตี
หน้ามันหลอนหน้าหน้ามันหลอนใช้ได้แล้วเนี่ย
หน้ามันก็ไม่เห็นเบย์เลยก็เป็นหน้าธรรมดาอ่ะกี่อะไรแล้วโอ้โหอะไรอีเด็กผี
ขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นไปหัวเออ
อีเด็กผี มึงเหยียบหัวมันเลยบอยไอ้กูชนะแล้วบอย
เออเออ
เออล้างแค้นล้างแค้น
ล้างแค้นให้กูดิล้างแค้นกูดิเออเออเออ
บอยแต่ไม่ได้โดนคนที่ใจสองคนผมจะไม่ยอมผมจะกลับไปตายเพื่อไปหากับบอยเพื่อไปหาบอยเราจะต้องไปด้วยกันผมจะยอมเสียสละเพื่อแบบไปหาบอยบอยกูจะอ้า
เออ โอ้ยกระจอก
มาบอยเดี๋ยวรอบนี้เรามาลองแบบแบบยังไงอะแบบเราไม่วิ่งแล้วกันเราผมว่ามันง่ายเกินไปว่ะบอยเราแบบเราเดินดีกว่าเอางี้นั่นแหละ
เอาดีเราชนะชายชาลินซะแล้ว
ใช่มาบอยแต่ตอนนี้ยังวิ่งอยู่นะเพราะว่าเราต้องเข้าไปเริ่มเกมกันโอ้โหอยากต่อยหน้าผู้คุมอะบอยเรามันต่อยหน้าผู้คุมไหมไหนบอยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยปืนเนี่ยเหยียบหัวมันเลยเนี่ยเหยียบเนี่ย
เอา เอา เอาจริงด้วย
อะ
เรามีตั้งร้อยร้อยคนอ่ะเราลุมกันชื่อมันแค่ไม่กี่คนเราก็ได้ปืนมา
เออใช่เราก็ชนะแล้วแต่ทุกคนก็แบบเขาเป็นคนดีไม่เหมือนมึงไง
ไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวเขาเรียกว่าอยู่เป็น
โอ้โหเขาถือปืนอะไรทุกคนไหนดูซิปืน ยู เอ็ม พี เราเกิดมาข้างกันว้าว้าว้ายอดจุ๊บจุ๊บว้า อุ้ยบอยเราใส่ไม่ได้เดียวกันเลยนี่หว่าเพิ่งเห็นเออเพิ่งสังเกต
มึงจะยิ้มโชว์ฟันขาวหาป้ามึงเหรอ
เอา
อย่าป้าป้า
แหม มาบอยเอ้ยเอ้ยกี่ไรกูลืมเอาเดินได้ไอ้บอยมาดับกูไปแล้วไอ้ กูกลัวกูเสียว
อย่านะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
หันไปเด็กผีหันกลับไปบอยอย่ากดวิ่งนะกดวิ่งมึงตายนะ อ้าว เอาไม่มีใครตาย
อย่ากินกูตกใจ
โอ้ยก็ตกใจเสียงกี้แค่นี้เหรอบอยกูอยู่หลังมึง
เล่นอะไร
เอา
จะกินทำไมเรากูก็ตกใจมึงอ่ะ
เอานั่นแกแตกเลยเอาโอ้โหคนนึงหน้ากูเตะ
อะไร
อีเด็กผีหันไปที่สิวะ เดี๋ยวพี่ไปแทงกูอ้าว
อะไร เอาเลย
มึงหันเร็วเกิน
โอ้โหไอ้นี่แม่งเหลี่ยมนะ
เออหันเร็วมากรอบนี้ช้าเนาะ คิดถึงหัวหันหน้าอ้าว บอยทำไมมันเร็วจังวะ อ้าว มึงจะกินทำไม อ้าว หันเข้าไปสิกูกูด้วยเหยียบหัวกันแล้วอ่ะบอย
ไอ้พวกเนี้ยมาท้าทายมันมืด
หันหน้าเนาะ หน้ากูมี หน้ากูมีอะไรติดอยู่หน้ากูไม่ติดนะ
ที
ฮะเรียกทำไม
เรียกอะไร
เรียกอะไรเอายังยังยัง เออ พี่บอยเราต้องไปหยิบผมมาให้ได้เราต้องไปด้วยกัน
เอาแล้ว
กูยังไม่จบ
กูชนะแล้วทีมึงไม่มึงช้าว่ะ
โอ้โหมันขึ้นมาเหยียบบนหัวเลยกูรอกูด้วย
ไปคือต้องมาละ
มึงหันไปที่สิวะเอ้า บอย
เดี๋ยวดิ
เอามึงไม่ได้ตายเหรอกูต้องมึงตายเมื่อกี้
กูอยู่บนต้นไม้
อ๋อโอเค อ่ะโอเคมาแล้วเย่บอยเราไม่ชีวิตเด็กเวนี้ได้แล้วเย่มาเหยียบหัวมันด้วยกันเร็วฉลองความชนะของเราไล่กันอะไรเพื่อนเราหน่อยบอยให้กันอะไรเพื่อนเรา
สู้
เพื่อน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 สู้ๆหัวจะพูบอยหัวจะพูสู้ข้างหลังสุดนั่นน่ะเห็นไหมน่ะเดินไปนะอ้าวมันไปเดินดีกว่า ทุกคนเราต้องรอดไปด้วยกันนะอ้าวรอดไปด้วยกันแล้วกูลืมมันชิงเงินรางวัลกันดีกว่าเออ
นั่นดิ
เออกูให้กำลังใจมัน ตายไปอย่าเข้ามาบอยเออบล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกได้ป่าวะอย่าเข้ามาเอา
โอ้โหไม่ทะลุ
โอ้โห เหลือคนแล้วนะเอ็นจะกินหัวนะ
แล้ว ทำไม เขาเขาไม่กะเดินแล้ว
มาแล้ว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 โอเคก็เหลือขนาดนี้ที่แบบยืนเนี่ยทุกคนโอ้โห
เขาเขาลืมไปแล้วบอกเขาเล่นเกมอยู่
หรือเขาหรือแม่เรียกไปซักผ้าเรียกไปล้างจาน จบแล้วครับโอ้โหนี่คือผู้รอดชีวิตทั้งหมดโอ้โหสีแดงคือตายแล้วทุกคน
ไม่อยู่ไม่อยู่ใกล้กู
ไหนดูดิช่วยเราอยู่ใกล้กันด้วยอ่ะผมมึงสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบกูต้องไปซื้อหวยล่ะหวยออกแน่นอนสามร้อยยี่สิบ
สามสองศูนย์หนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งสองสอง
เอาบอยเฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเราสามารถเลือกรูปได้ก็คือว่าอันนี้คือเกมแกะสลักคุกกี้เอารูปไหนเดียวบอยแกะสลักคุกกี้
พอล่มพอล่ม
อ่ะ ผมเอาอาร่มแล้วกันเอาเหมือนกันจะได้ไปกลางร่ม <laughs> แดดจะได้ไม่ร้อนก็คือว่าเราจะมานั่งตรงผู้คุมแล้วก็มาแกะคุกกี้นะคนถ้าใครแกะคุกกี้แตกคนนั้นโดนยิงตายเราได้รูปอะไรทุกคนผมอาคลิกเพื่อตัดคุกกี้กูได้รูปวงกลมเอ้ยวาดวงกลมอ้ายอ้ายคุกกี้กูแตก
กลางล่มไม่สุดเอา อ้าวกูกินกูยังแตก
เอา เวลาเดินอยู่ดูดูวงกลมมันยาวจังปะเนี่ยกูเลือกรูปแต่กูได้วงกลมเลยนะอ๋อมันคลิกค้าดีว่ะอ่ะผมคลิกค้ามาเลย เร็วๆเวลาจะหมดแล้ววงกลมกูยังไม่ถึงไหนเลย เร็วๆสิวะ มีคนโดนยิงตายด้วยบอยเสียงปังเมื่อกี้ ลงไปแล้วเร็วๆสิวะ เร็ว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 อ้ายถือถือบอยมึงได้ดูเลยกูลืมถามเลย โอเค ตัดได้สักทีสี่วิสุดท้ายบอยมึงอยู่ไหนบอย บอยไม่ได้จะหมดแล้ว ไม่ บอย สัมภาษณ์เลยครับพี่บอยครับฮัลโหลพี่บอยครับ
กูได้แล้วแม่งเลย กูตาย
พี่บอยก็ผมสามศูนย์สองเอ้ยสามสองศูนย์เอ้ยสามสองศูนย์ถูกแล้วพี่บอย
ดี
ฮะ
มึงคือความหวังของสี่สิบล้านวอนมึงต้องเอามาแบ่งกูสู้ๆ
โอเคได้เลย กูจะพยายามนะตัวเอง เฮ้ยบอยอันนี้เรามาเกมอะไรเนี่ยเอ้าไม่ใช่เรากูมาคนเดียวบอยกูมาเกมอะไรเนี่ย
อย่า อย่าใช้คำว่าเรา
ไหน ถามผู้คุมสิเอ้ยผู้คุมอันนี้มันเกมอะไร
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
อ้าวเขาบอกว่าคือเกมเนี่ยคือเราจะต้องดึงเชือกแล้วทุกคนถ้าใครดึงเชือกแพ้คือจะตายเฮ้ยคลิกอ่ะอ๋อนี่ไงดึงเฮ้ยบอยดึงชักกระยักชัก
ไอ้ที่โซ่ไอ้ที่โซ่ไอ้ที่โซ่
อ้าย ไอ้บอย กูดึงชักกระยักเร็วเร็ว
ไอ้ที่โดนลูกตายไอ้ที่
ต้องสีต้องดึงสีแดงต้องดึงสีแดงใช่ไหมเนี่ยดึงสีแดงสีเขียวอ้ายกูต้องดึงสีแดงสีเขียวเฮ้ย
ทีใจเย็นใจเย็นใจเย็นสติสติสติอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยชักชักเพื่อนชักเพื่อนชัก เพื่อน
สี่สิบล้านบอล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 ไอ้ที่ไอ้ที่
อ้าวเพื่อนชักลงเลยเพื่อน เร็วเร็วเร็วเพื่อนชักชักชักอ้า กูแตกเออทีมกูชักอะไรของกูกันวะเนี่ย โอเคครับทุกคนไปกันสำหรับคลิปเกมวันนี้ก็บอกเลยว่า Squid Game เนี่ยสนุกมากเนาะก็ยังมีอีกหลายเกมที่เรายังไม่ได้ไปเล่นกันนะทุกคนก็คือว่ามันจะมีเกมชักเขยอร์แล้วก็คุกกี้แล้วก็ไอตัวหุ่นนั่นแล้วก็เกมปลาหมึกที่เราอยู่ในปลาหมึกนะครับต้องตีกันแบบให้กระเด็นออกไปแล้วเกมที่ห้าผมไม่รู้เกมที่หกก็ไม่รู้นะทุกคนนั่นแหละก็ถ้าทุกคนอยากให้เล่นต่อเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มากันดูเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นต่อให้แล้วกันเนาะอืมกูก็แบบมันอยู่ <laughs> เป็นไงพี่บอยมันไหม
มันก็ได้
<laughs> เอาไอ้นี่ดิ
มึงคิดว่าการตายของมันสนุกมากเหรอที
อ้าวเออไม่สนุกก็ได้
เอาโอเคคลิปนี้ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ในช่องไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย